ก็แบบตอนแรกก็รักในวอลเลย์บอลค่ะชอบชอบเล่นมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะแล้วพ่อแม่ก็อยากให้หนูเล่นด้วยก็เลยแบบพ่อแม่ก็พอจบป หก อะค่ะพ่อแม่ก็เลยหาที่เรียนให้ ก็แบบอยากให้มามาสุพรรณเนี่ยค่ะก็ตอนเช้าอะค่ะประมาณสักตีห้าครึ่งค่ะอย่างนี้ก็ตื่นตื่นมาวิ่งค่ะ แล้วก็พอ เอ่อประมาณหกโมงครึ่งค่ะอย่างนี้ก็แต่งตัวอาบน้ำค่ะไปพอไปโรงเรียนพอเลิกเรียนเสร็จก็มาซ้อมต่อตอนสี่โมงครึ่ง มาเรียนที่นี่ก็ ตอนแรกก็เพื่ออนาคตตัวเองอะค่ะ ก็มาเรียนไกลบ้านนี้ก็ต้องทนหน่อยคิดถึงแม่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ค่ะก็ เพื่ออนาคตตัวเองก็ต้องเอ่อต้องจากบ้านมาเวลาคิดถึงก็โทรหา อ๋อก็เริ่มเล่นค่ะตอนแรกก็อยู่ที่ที่บุรีรัมย์ค่ะ ตอนนั้นก็เริ่มเล่น ตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่อะค่ะแบบ ครูก็เลยให้แบบลองเล่นชายหาดกับเพื่อนดูค่ะตอนป หก ก็เล่นแล้วก็ ตอนตอนจบป หก ก็ย้ายมาเรียนที่สุพรรณค่ะ แล้วครูเยี่ยมก็ไปเอามา <laughs> ค่ะ ที่โรงเรียนเทศบาลสามวัดชัยนาวาส ก็เล่นมาแล้วก็ เล่นไปเรื่อยค่ะแล้วพ่อรันเขาเลยเขาก็เลยบอกว่าให้ลองเล่นลีกดู แล้วเขาเลยให้หนูเล่นลีก แล้วพอหนูเล่นลีกไปแล้วเขาก็แบบเห็นแววอย่างนี้มั้งคะ <laughs> แล้วเขาก็เลยเอาแบบ ลองเล่นเยาวชนดูยูสิบเก้า อ๋อก็ทำก็ทำได้ค่ะแล้วอยู่ดีเขาก็บอกว่า ให้ให้หนูไปช่วยชุดใหญ่นะคะอ้าวหนูงงเลย <laughs> ตอนแรกก็ให้เขาบอกว่าให้หนูไปช่วยชุดใหญ่ตอนแรกก็ไปจีน แล้วก็มาแข่งแมตช์นี้เลยค่ะที่จีน เอ บี ซี ที่จีน ค่ะ ก็เล่นกับรุ่นพี่ก็เก่งค่ะตอนแรกก็กลัว แต่พี่เขาบอกว่าก็ไม่เป็นไรพี่เขาก็ดีค่ะ พี่เขาก็สอนทุกอย่าง
ตอนนั้นนะคะ ก็ มันไม่น่าเชื่อค่ะว่าจะติด <laughs> เพราะหนูก็คิดว่าตัวเองเหมือนแบบไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ อืมตอนแรกไปก็กลัวเลยค่ะ กลัวแล้วก็กดดันมากด้วย แล้วก็เหมือนแบบเราก็เหมือน มีอะไรก็จะคอยคุยกับพี่เขาค่ะ ต้องคุยกับพี่เขา พี่เขาจะ ช่วยให้กำลังใจค่ะ ให้เรามั่นใจค่ะ ก็แบบหายใจเข้าลึกๆ <laughs> อะไรเงี้ยค่ะ อันไหนที่เราไม่รู้พี่เขาก็จะช่วยสอนค่ะ ก็เรื่องเหมือนแบบบอลรับความเร็วแล้วก็บอลตีค่ะ ใช่เหมือนแบบวิ่งแบบเหมือนแบบความเร็วอะค่ะ เหมือนเขาจะมีแบบเหมือนแบบไฟให้ตบอะค่ะเขาก็ให้วิ่งแตะไฟ แตะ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 อย่างเงี้ยค่ะ ซ้ายขวาซ้ายขวาหน้าหลัง ตัวตบที่ดีนะคะ อืมก็ต้องเหมือนแบบโดดให้สูงโดดให้แรงค่ะ ตีบอลให้แม่น ต้องตีได้ทุกลูกด้วย ตอนนี้กำลังฝึกซ้อมฝึกพัฒนาตัวเองนะคะ ให้ดีกว่านี้ค่ะ จะต้องขึ้นไปแทนพี่เขาให้ได้ค่ะยังไงก็ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจให้นักวอลเลย์บอลสาวไทยด้วยนะคะ อื่นมีดีกว่าตั้งเยอะแยะอย่างเงี้ย เล่นก็ไม่ได้เหมือนแบบค่ะ อะไรประมาณนี้แหละค่ะ ก็เหมือนแบบหนูก็ไม่ได้เสียใจเลยค่ะหนูแบบอยากขอบคุณเขามากกว่าที่แบบเหมือนบอกข้อผิดพลาดหนูมาว่าเหมือนแบบว่าหนูผิดพลาดอะไรตรงนี้มากกว่าค่ะแล้วหนูก็จะเอาไปปรับปรุงแก้ไขค่ะจะเอา จะเอาชนะเขาให้ได้จะจะไม่ให้เขาว่าหนูได้อีกค่ะ
ก็ซ้อมวันหนึ่งอะค่ะเช้าประมาณสามชั่วโมงเย็นอีกสองชั่วโมงค่ะจันทร์ถึงเสาร์ค่ะอาทิตย์หยุดเป็นตั้งแต่หนูเข้าเข้าเข้าโรงเรียนตอนมหนึ่งเลยค่ะ เป็นอย่างนี้ตลอดค่ะ เคยท้อค่ะจนแบบเหนื่อยเหนื่อยมากจนจนคิดที่จะแบบ เล่นเหมือนแบบเล่นเล่นเพื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบท้อตอนนั้นก็ท้อก็คิดฟุ้งซ่านไปเรื่อยค่ะก็แบบเล่นเพื่ออะไรทำไมต้องมาเล่นอย่างนี้แบบเหนื่อยเหนื่อยจะตายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเจ็บก็เจ็บอะไรเงี้ยค่ะบ่นไปเลย <laughs> แต่ก็ ก็ต้องสู้ค่ะแบบโทรหาพ่อแม่อย่างเงี้ยค่ะพ่อแม่ก็แบบไม่ได้อะไรพ่อแม่ก็มีแต่แบบ สู้ๆเออทำทำให้เต็มที่มั่นใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ